เรียนท่านพี่น้องสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับแต่อย่างที่ทราบดีนะครับว่าปัญหายาเสพติด เป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนที่ทางรัฐบาลนะครับได้ให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆรวมทั้งได้ มีการแถลงต่อรัฐสภาเมื่อวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาครับ โดยเฉพาะมาตรการด้านการปราบปราม ซึ่ง หมายถึงว่าการตัดต้นตอการผลิตและจำหน่ายการสกัดกั้นการ รวมทั้งการปราบปรามและยึดทรัพย์ ผู้กระทำผิดรายสำคัญนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะครับโดยท่านพลตำรวจเอกรัฐ พันเกตผบตรครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือที่เรียกว่าอปสตรครับได้มอบหมายให้กับผมครับพลตำรวจโทนิรันดร เกิดศรี ท่านพลตำรวจโทสำราญ นวลมาและพลตำรวจโทอัคราเดช พิมลศรีผู้ช่วยผบตรในฐานะรองผบตรครับร่วมกันควบคุมกับดูแลยุทธศาสตร์และแผนการปราบปรามให้มีประสิทธิภาพนะครับโดยมีกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวของรัฐบาลร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายและที่พิธีกรได้แนะนำไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกรมนนะครับหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในทางภาคสองนะครับหน่วยข่าวกรองเชิงระดับและที่สำคัญคือสำนักงานปปสนะครับ ร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อให้การปฏิบัติไปสู่ผลสำเร็จเป็นรูปธรรมมีการปราบปรามอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งที่ผ่านมา กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเองก็ได้มีการดำเนินการและมีการจัดแถลงข่าวให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบโดยตลอดทุกเดือน สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา ในภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สามารถจับกุมคดียาเสพติดในภาพรวมได้ สองแสนหกหมื่นห้าร้อยหก คดี ผู้ต้องหา สองแสนหกหมื่น แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คนนะครับของกลางยาบ้า หนึ่งพัน ล้านเม็ดไอซ์ ยี่สิบห้าจุดสี่ ตัน เฮโรอีน หนึ่งจุดหก ตัน เคตามีน ห้าจุดหก ตัน ยึดทรัพย์ได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนี้เป็นผลของปีงบประมาณที่ผ่านมาครับและผมขอเรียน เพิ่มเติมครับนอกเหนือจากมาตรการปราบปรามที่กล่าวไปแล้วนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองยังได้ขับเคลื่อน มาตรการด้านการป้องกันยาเสพติดนะครับโดยเน้นหนักไปโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ซึ่งในปี สองพัน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราได้มีการดำเนินการสองโครงการคือตำบลยั่งยืนและชุมชนยั่งยืนนะครับ ซึ่งมีชุมชนเข้าร่วมบำบัดทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยหก ชุมชนนะครับร่วมโครงการนะครับมีผู้เข้าร่วมบำบัด สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยหนึ่ง คนครับ ผลการดำเนินการเนี่ยมีผู้ผ่านการบำบัดและได้รับหนังสือรับรองตามกฎหมาย สามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คนซึ่ง สามพัน กว่าคนที่พูดมานั้นเราส่งคืน ให้กับชุมชนเพื่อจะได้ร่วมกันกับชุมชนอยู่ด้วยกันอย่าง มีความสุขและสงบนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเป็นการแถลงผลการจับกุมในช่วง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทางบชปสได้บูรณาบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ผมเรียนไปแล้วก็จะเป็นทางปปสกรมนกองทัพภาคที่สองนะครับเพื่อดำเนินการจับกุมและสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในประเทศครับโดยมีผลการจับกุมคดีสำคัญห้าคดี เฉพาะห้าคดีนี้นะครับคือเรามีผลการจับกุมมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเราเลือกเฉพาะห้าคดีสำคัญซึ่งมีลักษณะเป็นเครือข่ายซึ่งมีลักษณะเป็นกระบวนการนะครับ มานำเสนอให้สื่อมวลชนได้รับทราบแล้วก็เผยแพร่สู่ประชาชนได้รับทราบต่อไปนะครับห้าคดีนี้เราได้ของกลางยาบ้าสองล้านเม็ดยาไอซ์ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบกิโลกรัมเคตามีนสี่สิบกิโลกรัม โดยทั้งห้าคดีเป็นการสืบสวนขยายผลจากการจับกุมคดีก่อนหน้ารวมทั้งการจับกุมรายย่อยนะครับ จนทราบเครือข่ายผู้ร่วมกระทำความผิดเพิ่มเติมนะครับขอเรียนว่าเป็นผลจากการที่เจ้าที่ตำรวจของกองการปราบปรามยาเสพติดต้องใช้ เวลาครับต้องใช้ ความวิริยะอุตสาหะในการขยายผลนะครับ เพิ่มเติมจนไปจับกุมเป็นคดีสำคัญได้ เพิ่มความเข้มข้นนะครับในการ ขยายผลเครือข่ายที่ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีการใช้เครื่องมือพิเศษต่างๆนะครับรวมถึงการข่าวต่างๆเพื่อเข้ามาปฏิบัติในช่วงนี้อย่างเข้มข้นเพิ่มเติมนะครับอย่างที่ไอ้ที่อย่างที่รายงานไปแล้วเนี่ยคือเป็นผลที่เกิดจากการมาตรการเราได้ร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆรวมทั้งตัวเจ้าที่ของ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเองจากข้อมูลข่าวสารเดิมก็ดูจาก การแถลงผลงานเนี่ยบางที เริ่มจาก รายย่อยเล็กๆนะครับแล้วก็มีการขยายผลเพื่อสืบทราบเครือข่ายนะครับในการลำเลียงไม่ว่าจะเป็นหน่วยบินหรืออะไรก็ตามเราจะเห็นว่าถ้ามีสองสามเคสที่เป็นเครือข่าย เค ทู นะครับอาร์ตสามเหลี่ยมซึ่งเราก็มีการเราไม่ใช่แค่จับเฉพาะนักบินเท่านั้นนะครับเรามีการสืบสาวไปถึงผู้สั่งการที่อยู่เบื้องหลังมีการออกหมายจับไปแล้วมีการอายัดทรัพย์ไปแล้วอย่างที่รายงานไป
เข้ามาร่วมร่วมไหมครับ
ชนิดใหม่
หรือมีรายใหม่เข้ามา
อ๋อรายใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นนักบินนะที่ นักบินเนี่ยเขาก็จะมีการ รีคูดมาหน้าใหม่อยู่เรื่อยพอคนเก่าถูกจับอย่างที่ทางชุดจับกุมได้นำเสนอไปคือพอนักบินเก่าถูก เราเข้า ดำเนินการก็จะ มีเครือข่ายที่จะหานักบินใหม่เพื่อมาทำใหม่เป็นคนใหม่แต่ว่าเราถึงพยายามต้องขยายผลไปถึงที่สั่งการแล้วก็ เพื่อที่จะจับกุมตัวดำเนินคดีให้ได้ครับ
ไม่เห็นมีการปิดบังอะไรเลยแสดงว่าเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวกับการถูกจับ ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
กลัวอะไร
ไม่ได้บางถึงว่ารถ
ก็ไม่ได้มีการแบบว่าอำพรางมาแบบ แบบเนี่ยเหมือนสมัยก่อนเลยก็พยายามอำพรางแต่
แต่รถปิด คือเราเห็นตอนเปิดแล้วแต่ว่ารถเนี่ยรถตู้ตู้ฟิตได้มิดชิดอยู่แล้วนะแล้วก็รถอยู่ในภายในเก๋งต่างๆจริงแต่ว่าพวกนี้ก็หาช่องโอกาสนะครับก็ต้องเรียนกันแล้วก็ มันมีหลายรูปแบบการถ้าเราจะถ้าเราจะเห็นจากที่ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งจริงๆก็ อันนี้ก็ปิดบังอยู่ในรถขนปูนบ้างก็มีอะไรอย่างนี้ผมว่ามันมีหลากหลายรูปแบบในการดำเนินการเพื่อหลีกเลี่ยง หูตาของเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งเป็นรูปแบบหนึ่ง
ได้แบบว่าจับกุม เรามีการแบบว่าตั้งเป้าไว้ว่าจะได้ปริมาณมากขนาดไหนอะไรอย่างนี้
เป็นปสอันนี้บ้างอะไร
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ เป้าหมายในการจับยาเสพติดเนี่ย ในทุกมิติไม่ว่ามิติปราบปรามหรือว่าด้านป้องกันเนี่ย ด้านมิติปราบปรามเนี่ย ในการจับรายสำคัญก็ดีหรือว่า คดีฟอกเงินก็ดีหรือว่า จำนวนเม็ดยาก็ดีเนี่ย ทุกตัวชี้วัดเนี่ยจะ ปีนี้เราตั้งเป้าไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ของของ ผลการจับกุมช่วงสามปีแล้วหลัง แต่ช่วงช่วงเดือนตุลาคมเดือนเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย จากสถิติจะเห็นว่ามีแนวโน้มที่สูงขึ้นครับก็เป็นข้อมูลว่า เราก็เลยต้องเพิ่มความเข้มข้นในการปราบปรามอย่างจริงจังนะครับ
คือนอกจากจับนักบินแล้ว
ทุกเคสเนี่ยเราจะขยายผลไปถึงตัวการครับเพื่อของจากดีสมทบแล้วก็ฟอกเงินทั้งสิ้นนะครับ
กรณีที่ เป็นผู้เสพ ที่แบบว่าว่าตอนจับแล้วมี มีสี่ตัวแค่เม็ดสองเม็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ถึงขั้นเป็นผู้ขาย
จริงๆถ้าเรื่องของผู้เสพนะครับ เรามีโครงการรองรับอยู่ซึ่งเป็นโครงการที่ทาง สำนักงานแห่งชาติร่วมกับทางสำนักงานปปสหรือภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นมหาไทยหรือว่า นะครับโครงการเรียกว่าโครงการชุมชนยั่งยืนเรียกง่ายๆแล้วกันชุมชนยั่งยืนครับซึ่งอย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วคือ พิเศษเนี่ยก็จะมีการเอ็กซเรย์ที่นะครับว่าใครมีผู้เสพอยู่ในชุมชนนั้นเท่าไหร่เสร็จแล้วจะนำผู้เสพเนี่ยมาเข้าโครงการ เอ็ม ดี เอ็กซ์ คือการบำบัดนะครับแล้วบำบัดเนี่ยบำบัดโดยร่วมกับทางผู้นำชุมชนร่วมกับทางสาธารณสุขร่วมกับทางแรงงานจังหวัดต่างๆเหล่านี้นะครับบำบัดเสร็จแล้วก็จะมีการประเมินประเมินว่าผู้นั้นเนี่ยผ่านการบำบัดที่จะนำไปสู่การมอบ บัตรใบประกาศหรือไม่ว่าเป็นผู้ที่ปลอด แล้วนะครับซึ่งผมนำเรียนไปแล้วเนี่ยเรามีการดำเนินการไปแล้ว หลายหมื่นชุมชนครับแล้วก็มีผู้ที่บำบัดแล้วคืนสู่ชุมชนอยู่กับที่เรียกหมายถึงว่าอยู่กับชุมชนได้นะครับ สามพัน กว่ารายนะครับในช่วงปีงบประมาณที่
คือแบบเหมือนกับว่าพอ อ่าคุณใช้การเรียนพิเศษแต่ว่าก็หลังยิงแรงที่อยู่ที่ของเราได้
เรื่องรายย่อยเนี่ยเรามีการมีการอยู่แล้วชุมชนเนี่ยคือนอกจากโครงการชุมชนต่างๆนี้อยู่ เราก็จะมีว่ายุทธการเด็ดปีกรายย่อยต่างๆควบคู่กันไปครับมันเป็นการดำเนินการที่ทุกมิติเพื่อระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติดนะครับอันนี้ถ้าจะอธิบายจริงๆจะใช้เวลา ปีเราผมสรุปให้ฟังสำหรับครับ
พี่มีคำถามไหมคะ เชิญได้เลยนะคะ
ครับ
ไม่มีแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ท่านผู้บังคับบัญชาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะภาคีร่วมงานนะคะที่เป็นภาคีเครือข่ายร่วมงานสำคัญตลอดทั้งที่สื่อมวลชนค่ะ ข่าวให้เราในวันนี้หากว่ามีสิ่งใดค่ะตกบกพร่องประการใดนะคะเป็นของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ที่ท่านนะคะ